And I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับ SEIKO Freespins อีกเช่นเคยนะ ก็อยู่ที่หน้าเกม Journey to the Wealth นะ เรียกถูกไหม ไม่นะ ไม่เชิงนะ ไม่เก่ง Speak English เท่าไหร่นะ ก็การเดินทางสู่ความมั่งคั่งนั่นเองนะ เกมไส้อิ๋วนั่นแหละ เออ นะ เอาง่ายๆ ไส้อิ๋ว เออ นะคะเพื่อนๆใครนะที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะ ก็มาลองเล่นดูได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะ ใครนะที่มาชมคลิปของไซโกะนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของไซโกะเนาะ ได้หรือเสียไซโกะไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน อ่ะ กดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า เออ มา bet สามสิบ หรือ bet สี่ห้าดิ สามสิบ สามสิบ ดีกว่า มา หมุนไปเลยนะคะ โอ้โห ดอกนี้ยี่สิบ อื้อหือ โอ้ scatter สามตัวนะคะ เพื่อนถึงจะเข้า free spin ได้นะคะ มา จะแจกไหมเนาะ จะแจกไหมเนาะ เราหวังว่ามันจะแจกนะคะ มาถึงขนาดนี้แล้วมันก็ต้องแจกปะ โอ้ย เสียวเด้อ เกลือคักแน่เด้ อุตส่าห์นานๆเล่นทีนะเกมเนี้ย อืม เฮ้ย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  โอ้ย scatter เข้า ชอบมากเลย โอ้โห หมุนไม่ถึงสองนาทีเลยนะ เออ ดอกนี้ ดอกนี้ เออ ตัววายมา เออ ยี่สิบ โอ้โห โอ้โห ดอกนี้ สามสิบเจ็ด โอ้โห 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 เพื่อน โอ้ ดอกนี้ ร้อยยี่สิบห้า อื้อหือ ไม่แจกอะไรเลย ไม่แจกจริงๆ โอ้โห ตายเถอะจอร์ด โอ้โห เพื่อน ถือว่าเกลือ เกลือสุดๆ โอ้โห แต่เพิ่ม แต่สปินเพิ่มนะ โอ้โห โอ้ ร้อยหกบาท เกลือ เกลือจัด ได้มาทั้งหมดนะ สิบสอง สปิน สี่ร้อยสี่สิบหกบาท ไอ้ยา ทำไมถึงทำกันขนาดนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ อือหือ ถือว่าแจกน้อยนะ โอ้โห ร้อยห้าบาท โอ้โห อือหือ ดอกนี้ร้อยหนึ่ง อือหือ ยี่สิบ สิบบาทก็มาว่ะ โอ้โห เบ็ดสี่ห้าดูดิ จะเกลือหรือเปล่าเพื่อน อื้อหือ สี่สิบห้าบาทเป๊ะเลย ถือว่าเกลืออยู่นะ หรือว่า scatter มันให้เราแค่นี้อะ โหเพื่อน อูตรงนี้ร้อยเก้าสิบห้า แจกหน่อยก็ดีนะ โอ้โห ร้อยห้าสิบเจ็ด เก้าสิบ โอ้โห วายไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย สรุปนะเพื่อน เกลือนะ เกลือหมดแล้ว ก็โอเคเพื่อนไว้เหลือห้าบาทพอนะ ก็โหเกลือจัด ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สนใจอยากจะลองเล่นดูก็มาลองเล่นดูได้นะคะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอตัวลากันนี้เช่นเคยนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย